อะไรนะพี่เจ สวัสดีครับ วันนี้วิทยาพามาทุกคนมา ปั่นจักรยานที่คุ้งบางกระเจ้า อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ พี่เจตามมา บรรยากาศในสวนก็จะร่มรื่นมากนะครับ ต้นไม้เยอะ บรรยากาศดีอากาศไม่ร้อน เพราะว่า ต้นไม้เยอะแล้วเราก็จะไม่ค่อยเจอแดดเลยว่าครับ พี่เจถ่ายให้แม่จอมหน่อยป้ามาไกลแล้ว
เป็นสัตว์จ้ะ ไหนกัดเนี่ย
โอเค ตอนนี้เราก็จะปั่นกันไปในสวน ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งคนมาปั่นก็เยอะมาก เจอระหว่างทางเรื่อยๆ อ้าวไป ตรงนี้มีสะพานไม้ด้วย เราเดี๋ยวค่อยมาแวะ ใช่ไหม ก็เราก็จอดจักรยานไว้แล้วเราก็เดินข้ามเอาไง อากาศดีนะครับ แนะนำให้ทุกคนมา เที่ยวได้ เพราะว่าไม่ร้อนเลย ถามว่าตอนนี้ข้างนอกมีแดดไหมมีแดดนะครับ แต่ถ้าเข้ามาในสวนนี้ก็ต้นไม้เยอะจะดูจะร่มรื่นนะครับ เราจะไม่โดนแดดเลย เพราะว่า เราอยู่ใต้ เงาไม้นะครับ เงาไม้ต้นไม้ อากาศดีเหมาะแก่การมาพักผ่อนในวันหยุดเสาร์อาทิตย์
แล้วก่อนนะโอ้ย
อะไร
ตะคริว
<laughs> อ่อนวะ ใครไม่ปั่นก็ เดินเที่ยวได้นะครับ ระหว่างทางก็จะมีร้านให้เราแวะ นะครับระหว่างในสวน ในคุ้งบางกระเจ้านี้ก็มี ร้านน้ำร้านข้าวร้านอาหารให้เราแวะได้ระหว่างทาง แล้วก็จะมีจุดให้เราจอดจักรยาน แล้วก็เดินข้ามเดินเที่ยวในสวนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนจากป่าจากนะครับแล้วก็จะมีคุ้งน้ำที่เยอะมากเลย
เอาบอกว่าจะถ่ายรูปตรงนี้
ต้องเดินป่ะ
นั่งเดินนะคะ
เดินตรงกลาง
ไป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 
อันนี้เป็น บ่อน้ำที่อยู่ในสวน นะครับ เดินเข้าไปในนี้ไหม เดินเข้าไปในนี้ป่ะ ตอนนี้เราจะเดินเท้าเข้าไปชมข้างใน
ไม่มีอะไรหรอกในนี้มีแต่หนอน ดูดิ
ร่มรื่นดี
หนอน เฮ้ยอันนี้คือต้นจากนะ
ต้นจากใช่กินได้นะ
เจถ่ายรูปไปให้ยายดูชี้ต้นจาก นี่หันหน้ามา
แต่มันผ่ายากไหม อู้ทลายมันเยอะมากเลยอะดูดิ อันนี้จะเป็น ลูกจากที่เรากินที่เราใส่น้ำแข็งใส ขนมรวมมิตร หวานเย็น ไป วันนี้ประโยชน์จากต้นจาก นี่นะครับ ลูกจากก็จะประมาณนี้ซึ่งลูกสดๆ ของลูกจากก็จะประมาณนี้ ครับ ป่าดูอุดมสมบูรณ์มากแต่เราเดินเข้ามาได้แค่นี้ก็จะสุดทางแล้ว สุดแค่นี้หรอ
ใช่
ยังไม่สุดปะ
แต่ลูกจากเยอะมากเลยนะ
โดดลงไปได้อีก
<laughs> ไอ้อ้วนโดดสิ
โดดลงไปดูได้อีกหน่อยเดียว
ดูอุดมสมบูรณ์มากเลยเนาะ
ใช่
ดูดิพี่เจลูกจากไม่มีใครมาตัดไปกิน
ตัดก็โดนเล่นแน่
เต็มนะ ไป
นะ
เสียงลมพัดใบไม้
นึกว่าฝนตก
เดินไปด้วยกันมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือเหมือนฝนจะตกเลย
สว่างอยู่นะป้า
อะไรนะ
สว่างอยู่
สว่างแต่เห็นว่าข้างบนมีเมฆ
แต่ว่ามีเมฆ
แดดน้อย
ไม่รู้จะได้
เยอะนะเนี่ย
ว่ายน้ำไหมวันนี้
เยอะลูกจากเต็มเลย
น้ำเครื่องอะไร
เครื่องปั่นเพิ่มออกซิเจนในน้ำ
เหมือนเครื่องที่มันเหมือนของเจไหมที่เจเคยเลี้ยงคล้ายๆไหม
น่าจะ
ป้าต้องออกก่อน
โอเคครับตอนนี้เราก็จะปั่นกันไปต่อ ไปดูข้างในมีอะไรอีก ตามหลังพี่ต้องเจไปครับ เลี้ยวซ้ายหรือขวาดี
ซ้ายครับ
ซ้ายดีกว่า
ขวามันเป็นครับ กำลังตามไป
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะแก่การ มาปั่นจักรยานในวันหยุดวันพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ นะครับ มีเห็ดไหมพี่เจแวะเก็บเห็ด เห็ดปลวกเห็ดโคน
อากาศเย็นนะ
อะไรนะลูก
อากาศเย็นมาก
ใช่ อากาศเย็น เนี่ยพี่เจต้นหวายเห็นไหมที่เหมือนมันตายเลยเนี่ยที่มันใบสีแดงๆเนี่ย หวายอ่ะ ต้นมันจะมีหนาม เขาตัดแน่เลย เจระวัง เจต้องอยู่ซ้าย
ลูกระนาดแบบธรรมชาติ
ใช่ ลูกระนาดแบบธรรมชาติ ระหว่างทางเราก็จะได้ยินเสียงนกเสียงกา เสียงแมลงต่างๆ มีหออะไรด้วยตรงนั้น
เส้นติด
นกในบางกระเจ้า อันนี้คืออะไรหอชมนกเหรอ
ไหนอะ
ข้างบนปะ
ต้องขึ้นไปข้างบนก่อน
ชั้นสุดท้ายเลย
เออ
เนี่ยพี่เจใบหูกวางที่เอาไปแช่ในอากาศดี
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปดู
อะไรนะแม่จัน
หอชมนก ใบหูกวาง เดี๋ยวค่อยลงไปดูก็ได้ไป
สูง
มีอะไรบ้าง
ไหนลูก
เออไหนนกอยู่ไหนมองหาสิ ขึ้นมาเมื่อยเสียเที่ยว
เหนื่อยกว่าปั่นจักรยาน
อะไรนะ
เหนื่อยกว่าปั่นจักรยานนี่
เออ อันนี้ลูกอะไรเนี่ยพี่เจ สตอไหม
ไหนนกอะ
เออใช่สตอ ยาว
ใช่ ไหนนกอยู่ไหน ได้ยินแต่เสียงอีกา
ไม่ต้องปั่นหรอกจักรยานเดินขึ้นเดินลง
พี่เจไหนนกอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ครับ
<laughs> โอ้ยเย็น
ไม่มีนะป๊า
ฮะ
ไม่มี
แต่ได้ยินเสียงมันอยู่นะไม่รู้มันอยู่ไหน
ซ่อนอยู่มั้ง เหนื่อยเหมือนตอนไปวัดไอเนี่ยที่ต้องปีนขึ้นสูงๆอะ
วัดไหน
ที่เห็นไอ้นี่ด้วยอะป๊าที่เป็นแบบ ทำเนียบอะ
อ๋อวัดภูเขาทอง
เหนื่อยพอกันเลย ไม่ใช่วัดภูเขาทองปะ วัด วัดที่มี บ่อน้ำหลวงพ่อโตอะ
อ๋อวัดอินทระ
เออ
วัดอินทร วิหาร วัดอินอ่ะ
ที่ต้องปีนขึ้น
ใช่ที่ต้องปีนขึ้นไปตรงๆใช่ไหม
โอ้ยมดกัด
ไป ดูจุดต่อไป อันนี้เป็นบริเวณภายใน สวนสาธารณะ นะครับตรงคุ้งบางกระเจ้า ปลาเยอะมากเลยพี่เจ
โอ้โหเหงื่อเต็มเลย
พี่เจเป็นไงบ้างปั่นจักรยาน
เหนื่อยครับ
<laughs> เหนื่อยเหรอ <laughs> สนุกไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยแล้วเป็นไงบ้างในสวน
เละ
เละขี้โคลนเต็มเลยใช่ไหม
โคลนเต็มขา ครับ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับเห็น ป้าๆแถวนี้บอกเขาเปิดถึงประมาณ 4 โมงเย็นตอนนี้ก็น่าจะยังพอมีของอยู่เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งครับ โอเคครับทุกคนหลังจากวิทยาพาไปปั่นจักรยานที่คุ้งบางกระเจ้านะครับตอนนี้ก็จะพาทุกท่านมาต่อกันที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับตำบล บางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ ตลาดนี้นะครับเท่าที่ ได้ยินมาก็จะเป็นตลาดที่ ของกินเยอะ ของกิน อาหาร พื้นบ้านพื้นถิ่นแถวนี้ นะครับ ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นนะครับ 16 นาฬิกานักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่ นะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในตลาด นะครับ คนก็เริ่มซาละ เพราะตอนนี้ก็4 โมงเย็นนะครับ สองฝากฝั่งส่วนมากก็จะเป็นอาหารนะครับ อาหารผลไม้
อันไหนกินแล้วเมาสุด
ตอนนี้ก็ชมภายในตลาดกันไปพลางๆนะครับ เอ๊ะ คุ้นๆ
เอามากับใคร
มาคนเดียว ก็ว่าอยู่ว่า อะไรนะ
ขนาดป๋ายังมองเลย
<laughs>
ลองไหมน้ำผึ้งมะนาว
ไม่เอา ระหว่างเดินเที่ยวเดินซื้อของที่ตลาดน้ำเราก็จะแวะทานข้าวกันนิดนึงนะครับ บ้านเรือนไทยสวยไปอีกแบบ เป็นร้านอาหาร มีที่ให้กินนะเธอ
หมด
หมดเหรอ บ้านเรือนไทยสวยดี เป็นไงพี่เจได้ของกินเยอะไหม
เยอะครับ อืม ไม่หรอก
ไม่เป็นไร
อะไร
เดินอ้อมใช่ไหมเนี่ย
มีโซนตลาดต้นไม้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตลาดต้นไม้ นอกจากของกินของใช้ ก็สามารถมาแวะชม ต้นไม้ดอกไม้สวยๆได้ โอเคสำหรับคลิปนี้วิทยาจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิทยาพาม่วนชวนแซ่บ Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ